ต่อไปครับเพื่อนๆครับหัวข้อต่อไปคือ การแชร์เข้ากลุ่มครับนี่แหละครับ ที่มันจะทำให้คลิป ที่เราโพสต์เนี่ยครับ มันพุ่งทะยานออกไปจาก ไทม์ไลน์เรานะครับไปหาคนทั้งประเทศทั้งโลก โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านนะ ข้อต่อไปคือการแชร์เข้ากลุ่มครับเพื่อนๆ การแชร์เข้ากลุ่ม ทำไงทีนี้ไม่ยากครับเราสร้างโพสต์เสร็จแล้ว วิธีการแชร์เข้ากลุ่มครับ ดูจากโพสต์นี้เลยนะครับโพสต์ที่เราโพสต์นี่แหละ ในโพสต์นี้เราจะดูให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โทษทีเดี๋ยวผมไปที่โพสต์ที่เราโพสต์เมื่อกี้ก่อนนะครับมาที่โพสต์นี้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่โพสต์ของเรานี่แหละที่เราโพสต์เมื่อกี้ตัวนี้มันทำงานแล้วแต่มันทำงานในไทม์ไลน์ครับ คนที่เห็นคือเพื่อน และก็คนทั่วๆไปสาธารณะไม่รู้ใครเห็นบ้างใครดูบ้างไม่รู้ละนะครับ แต่เราต้องการให้มันมีคนเห็นมากกว่านี้ เราไม่ยิง ad เพราะว่า เราไม่ยิงนั่นแหละ <laughs> ถ้าเรายิงก็ได้ถ้าใครจะยิงนะครับทีนี้ต่อไป เราจะโพสต์ไปในกลุ่มครับ เราต้องสร้างแบบนี้ก่อนแล้วเราถึงจะโพสต์เข้าไปในกลุ่มนะครับวิธีการครับหนึ่ง วิธีการโพสต์เข้ากลุ่มนะ ให้ท่านนะครับ เลื่อนมา หาคำนี้ครับ คำว่าแชร์ครับ ใต้คลิปที่เราใต้ข้อความที่เราโพสต์นะครับใต้คอนเทนต์ที่เราโพสต์ในหน้าไทม์ไลน์เนี่ยครับ ตอนนี้ไหมคำว่าแชร์เห็นไหมครับ แชร์แชร์ กดแชร์เข้าไป ครับกดแชร์เข้าไป ตอนนี้ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ ตรงนี้อย่าลืมนะครับถ้ามันเป็น ฉันอยู่ต้องกดให้เป็นสาธารณะนะครับ ตรงนี้นะครับต้องสังเกตให้ดีนะครับ มันต้องเป็นสาธารณะนะครับ นะอย่าลืมนะ สาธารณะครับถ้ามันขึ้นฉันนะครับไม่ได้ เราจะแชร์ไปกลุ่มกดตรงนี้ปุ๊บมันขึ้นมาแบบนี้ให้เราดูตรงนี้ครับ มันจะมีแชร์ไปที่ไหนที่ไหนไม่สนใจเราจะแชร์ที่กลุ่ม มันจะมีคำว่าแชร์ไปยังกลุ่มครับ เราก็กดแชร์ไปยังกลุ่มครับ กดแชร์ไปยังกลุ่ม นี่ครับ พอเรากดเข้าไปนะครับถ้าเรา ขอเข้ากลุ่มและเขาให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยกลุ่มเหล่านั้นมันจะขึ้นมา นี่คือกลุ่มที่ผมเป็นสมาชิกอยู่นี่ Facebook ผมนะ ผมตั้งมาประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะ Facebook ตัวนี้ ท่านดูสิครับผมเข้าไปได้ยังเยอะเลยเนี่ย100 กว่ากลุ่มเลย เนี่ย ทำไงทีนี้ เราจะแชร์เข้ากลุ่ม เราก็เลือกเอาเลย กลุ่มเหล่านี้อยากแชร์ไปไหน ผมเลือกมาที่นี่ดีกว่าใกล้ๆบ้านหน่อย ช่วยให้คนโคราชรวยด้วยก็ดีได้บุญนะคนบ้านเดียวกัน กด แชร์เข้ากลุ่มโคราชออนไลน์ครับ สังเกตตรงนี้ของเรานะครับเนี่ยสาธารณะแล้วใช่ไหมครับ ปั๊บ ตรงนี้มันบอกว่าเขียนอะไรหน่อยเห็นไหมตรงนี้ ผมก็ไม่ค่อยขยันเขียนหรอกเพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ในโพสต์แล้วนะครับผมไม่ค่อยเขียนใครขยันเขียนก็เขียนไป พอกดมาตรงเลือกกลุ่มนี้แล้วนะครับผมกดตรงนี้เลยครับสไตล์ผมนะ โพสต์ครับ นี่ครับโพสต์ แล้ว เสร็จแล้วหนึ่งกลุ่มครับ นี่มันบอกว่าเสร็จแล้ว หนึ่งกลุ่ม อะไรจะง่ายขนาดนั้น หนึ่งกลุ่มมีคนเป็นหมื่นนะ หลายหมื่นเป็นแสนนะ มันต้องมีคนเห็น แชร์อีกก็กดอีกครับ แชร์ไปไหน อย่าลืมตรงนี้นะครับเนี่ยมันชอบขึ้นว่าเฉพาะฉันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราแชร์กลุ่มโคราชออนไลน์ใช่ไหม เราก็ไปหางานหนองคายเดี๋ยวช่วยคนหนองคายหน่อย กดหางานหนองคาย แล้วก็โพสต์ ให้คนหนองคายเห็น คลิปนี้ คอนเทนต์นี้ครับเสร็จแล้วครับ2กลุ่ม แชร์ทุกวันอย่างน้อยก็วันละ10 ถึง 20 กลุ่มครับอย่างไม่ทำอะไรเลย แชร์อย่างน้อยสัก10-20 กลุ่มครับ ต่อครั้ง เช้าตื่นมาแชร์ก่อนจะขายรถ ก่อนจะไปทำงาน พักเที่ยงมาดูเฮ้ยมีคนอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะสุดท้ายผมจะบอกว่าไปดูตรงไหน ท่านก็ แชร์ไปแชร์ไปเสร็จแล้วก็ ทำแบบนี้นี่คือหน้าที่ของคุณ ลองแชร์นี่เบื้องต้นแชร์แค่นี้ผมว่ามันก็ วะ เขาอ้างบอกไม่รู้จะชวนใคร <laughs> เลิกพูดได้เลย